โอเค นี่ก็เป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ บั๊กเยอะเหลือเกิน โอเค เอาใหม่ ก็วันนี้ก็จะมา สอนใช้บอทตัวนี้ครับ เป็นบอทที่เอาไว้เปลี่ยนบอท โปรไฟล์บอทของทุกท่านให้เป็นรูป GIF นะ รูปขยับได้เนี่ยแบบเนี้ย แบบชิโดเนี่ยแบบเนี้ย โอเค อันแรกที่ต้องเตรียมก็คือโทเค็นบอทแล้วก็ลิงก์ GIF ลิงก์รูปภาพ GIF มาไวเลยแล้วกัน ก็คือเมื่อกี้อัดไป 4-5 take แล้ว ลืมเปิดใบบ้างนู่นนี่นั่นบ้าง แบบลืมจัดอะ ก็ให้ทุกคนเข้าไปที่developer ครับ อ่ะ ตัดออกใหม่เลย ให้ search คำว่า developer นะ Discord developer จากนั้นให้ทุกคนเข้าไปเลย แล้วก็ไปที่แอป แล้วก็ new ถ้าใครมีอยู่แล้วก็จะเป็นเงี้ย ถ้ายังไม่มีก็กด new application ใส่ชื่อลงไปกดติ๊กถูกด้วยนะ เนี่ย ตรงเนี้ย โอเค ก็ ผมสร้างแล้วก็จะเป็นตัวนี้นะ บอท นี่กดมาที่บอทนะทุกคน <laughs> ไม่ต้องไว้ใจ ก็คือให้กด retoken อ่ะ retoken เสร็จปุ๊บ ให้เอามาใส่ในตรงนี้ เห็นปะส่งโทเค็นเนี่ย ของผมมีอยู่แล้วนะ ก็มา มีอยู่แล้วก็ไม่รอ นี่ มีอยู่แล้วปุ๊บ กดใส่ไปเลย เมื่อทุกคนใส่ใช่ไหม ย้ำว่าเมื่อทุกคนใส่ปุ๊บ บอทจะทำการ restart หนึ่งที แล้วบอทของท่านก็จะโผล่ขึ้นมา มันจะไม่โผล่ช่องนี้นะ แต่หมายถึงว่ามันจะขึ้นว่า on เนี่ยแบบเนี้ย นะ มันก็จะ on ขึ้นมา เสร็จปุ๊บ อ่ะ ขั้นต่อไปก็รูป GIF ตามนั้นหาเลย ผมก็จะเป็น เมื่อกี้เจอละรูปนี้ อ่ะ บันทึกมา อ่ะ บันทึก เนี่ย บันทึกไป 4-5 รอบแล้ว บันทึกใหม่หลายรอบจัด โอเค แล้วก็เข้าไปที่ดิสนะครับ ให้ทุกคน ถ้าทุกคนมีชิโดนะ หรือไม่มี ถ้าไม่มีก็วางลิงก์ไปเลย แต่ผมมีไง ก็เลยใช้ชิโด อยู่ไหน อ่ะ โอเค ใช้ชิโด แล้วก็วางรูป ปึ๊บ กดคลิก 2 ที เอ้ย ไม่ใช่ดิ กด enter 2 ที อ่ะ นี่ชิโด สร้างลิงก์ให้ละ เรียบร้อย อ่ะ มา เราส่ง GIF ปึ๊บ ข้างบนเป็นอวตาร ข้างล่างเป็นแบนเนอร์นะครับ ผม นั่นแหละ ตามนั้นแหละ โอเค เมื่อกดส่งนะ ถ้ามันขึ้น error อย่างนี้ไม่ต้องตกใจ เห็นขวาไหม รูปเปลี่ยนละ มันอาจจะบั๊กเล็กน้อยนะครับ นี่ แต่ตอนนี้รูปเปลี่ยนละ กรณีที่แบนเนอร์ไม่มานะครับ แบนเนอร์ไม่มาก็ต้องทำใจหน่อย ก็ต้องไปใส่กันเองอะ่ะ คือบางทีผมก็ยังไม่ได้แก้บั๊ก โอเค เมื่อทุกท่านทำอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ให้กดลบโทเค็นเนี่ย เห็นปุ่มลบโทเค็นตรงนี้ไหม ถ้าจะไม่ลบก็แล้วแต่ จะไม่ลบก็ได้นะ ไม่ได้ว่า โอเคแต่ผมจะลบนะเพราะว่าแบบ ทำให้ดูไงเป็นตัวอย่าง Ctrl C ปึ๊บ โทเค็นนี้ใครจะยิงก็ตามสบายถ้ายิงทันนะเพราะว่าไงผมก็รีโทเค็นอยู่แล้ว จริง อ่ะ เราอ่ะกรณีที่ใส่ซ้ำใส่โทเค็นซ้ำนะเนี่ย ปึ๊บเราก็ส่งไปปึ๊บ อ่ะเห็นปะ มีโทเค็นอยู่แล้วในระบบมันจะไม่สามารถส่งได้กด restart หนึ่งรอบก็ได้เพื่อความชัวร์ แต่นี่ผมจะลบ อ่ะใส่อยู่แล้วกดลบเลย อ่ะนี่มันก็จะลบ เมื่อลบเสร็จแล้วไหมลบเสร็จแล้วก็คือมันก็จะลบอ่ะ จะบอกไงดีเรากดอีกรอบลบอีกรอบนึงก็ลบไม่ได้เพราะมันไม่มีในระบบแล้ว ก็ไม่มีแล้วครับ